ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม map ที่มีชื่อว่า YouTuber Simulator นะครับ เราจะมาดังกันในนี้นะ ซึ่งผมไปแอบไปเล่นหลังไมค์มาตั้งนานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากอัดตอนนี้อัดสักแป๊บเดียวพอนะ คือตอนนี้ผู้ติดตามผมก็มีประมาณ 3,500 แล้ววิวก็ 360,000 แล้ว เอ๊ะ 350,000 เออช่างมัน โอเคเราเริ่มเกมมาแล้ว แล้วก็มันก็จะมีกล้องให้นะ เออแล้วก็ มีกล้องให้แล้วก็ต้องกดกดกดแล้วก็เข้ามาตัดต่อนะ คอมนี่แล้วก็ไปสามารถซื้อได้เลย อันนี้ผมซื้อคอมอัน150,000นะ กว่าจะได้มา โอ้โห คือ150,000กด8ทีเรียบร้อยเสร็จ นะครับ คอมมันดีจริงๆ เนี่ยเรากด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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าเมมจะเต็มอ่ะ โอเค เมมเต็มก็สามารถเติมได้นะ ใช่ใช้เงินซื้อ ใช่ใช้ Robux ถ้าได้เมมเยอะๆก็ใช้ Robux นะ ไอ้นี่8ทีเสร็จครับผมโอเคแล้วก็เรากดออกแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เราจะได้เงินเยอะๆ นี่ครับ กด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 ไปเรื่อยๆ ยิ่งกล้องดีมันก็จะเสร็จเร็วนะ ยิ่งคอมดีมันก็จะเสร็จเร็ว ใช่ มันไม่นานว่าเท่าไหร่ ไอ้ที่คอมผมมันนั้นคอมเก่ามัน bug อะมันตั้งไม่ออกอะ โอเค ออกมาแล้ว แล้วก็ กดเหมือนเดิมนะ แล้วก็เราไปเที่ยวหน่อยสักนิดนึง ไปไหนดี ไปร้านไหนดี โอเค ร้านนี้แล้วกันนะ ร้าน ID Card ร้านขายคอมกับกล้อง แล้วก็สามารถมาซื้อคอมที่นี่ได้เลยเมื่อเรามีเงินเพียงพอแล้วนะ นี่เราเปิดมาแล้วก็จะได้โทรศัพท์เครื่องแรกเลยไออันแรกเลยเออ ก็คอมอันแรกก็จะแถมให้ ก็ที่เหลือเข้ามาซื้อเองที่ผมก็ซื้อ อันนี้ครับ ตัวสุดท้ายผมอยาก โอ้โห กล้อง500,000เลยเหรอเนี่ย กล้อง180,000โอเค เราพักผ่อนก่อน มันแพงเกินไป 150,000เลยโอ้ย440,000ผมซื้อ150,000ผมพอละ ไม่มีเงินนะครับเว้ย <laughs> แล้วก็ออกไปข้างนอกเออคอมมันแพงเครื่องมากเลยนะ อันแพงสุดก็ประมาณกี่ร้อยล้านอ่ะมั้งอะน่าจะมา100 ล้านนะ แล้วผมไปไหนวะเนี่ย กับสตูดิโอเราจะไม่ได้ตัดต่อเลย เฮ้ยเรามานั่งตัดต่อครับ1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จครับ8รอบ คอมโคตรดี อันนี้4,000แล้วครับผู้ติดตามเราช่องจริงไม่ถึง100เลยครับ ว่าเซนเศร้าจริงๆนะครับผม แหมเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากเลยกับสตูดิโอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะรวยเองนะ แต่เติมมันกว่า <laughs> เติมมันกว่านะทุกคน ลองเติมดูสิ มันดีนะ มันเติมมันดีนะ เออ ครับแล้วก็ทำอย่างนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ โอเคโอเค say hello say hello <laughs> ลืมไม่ลืมไม่ใช่ลืมหรอก ไม่มีอะไรจะพูด โอเคเราซื้อเมมกัน ซื้อประมาณ70,000เลย โอเคสุดยอด ก็กดไปอย่างนี้ครับ มันก็จะได้เป็นผู้ติดตามเยอะๆนะ ผมไม่อยากทำให้คลิปมันสั้นเลยว่ะแต่มันคลิปยาวๆอ่ะ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้นะครับ ช่วยกันติดตามช่องของผมให้ถึง100 sub ด้วยนะมันก็ใกล้จะถึง100 sub ว่ายเถอะนะครับทุกคน ผมสาลงทุนจัดเครื่องใหม่มาแล้วเนี่ย เครื่องหลอกเด็ก โอเค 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 โอเคสุดยอด ที่ต่อไปที่เราจะไปก็คือร้านไอเทมนะครับเป็นของตกแต่งบ้านแล้วนะซึ่งผมว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเว้ย มันไม่เกี่ยวอะไรเลยมันก็แค่ได้ตกแต่งบ้านมั้งนะผมไม่รู้เนี่ยเก้าอี้พวกนี้ก็100 กว่าล้านแล้วเนี่ย โอเคเราหยุดถ่ายก่อน นี่ครับของมันแพงมากเลยผมมาหา อะไรดีไม่รู้กลับสตูดิโอดีกว่ามันไม่มีอะไรไม่ใช่ของแพงๆอ่ะ ใครเติมนี่รวยเลยนะเนี่ยมันดีเลยนะตกแต่งสตูดิโอเนี่ยสตูดิโอผมคือโล่งโจ้งมากเลย โอเคทุกคน อ๋อลืมกดเพลินเลย กดเพลินเลยครับ เอ๊ะตอนนี้ฟ้าร้องนะครับตอนอัดคลิปนี่ นั่นนี่ นะเนี่ยผู้ติดตามเรา 6,300 แล้วช่องจริงขอถึง100เร็วๆนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับขอบคุณจริงๆนะครับช่วยกันตามให้หน่อยนะครับขอบคุณบายขอบคุณหลายเยอะจัง